สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่หาทำอ๊า EP 2 นั่นเองค่ะ ก็เห็นเต็มยศกันแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคลิปหาทำอ๊าคลิปนี้นะ เราจะมาทำคลิปที่สานฝันน้องแฟร์มากที่สุดนะคะ เป็นฝันวัยเด็กละกันพูดงี้เราคือตอนเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องสำอางมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้ว จริงๆตอนนี้ก็ยังเด็กนะ เอาเป็นว่าตั้งแต่ช่วงมัธยมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากเป็นแบบบิวตี้บล็อกเกอร์
อยากจะแบบแต่งหน้าทำคลิปแต่งหน้าแล้วก็รวมถึงมีสปอนเซอร์เป็นเครื่องสำอางมาแต่งหน้าทำแต่งหน้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละ way ของเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการมาสอนคุณแต่งหน้านะคะเพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ
How to look ดูบอลแบบแฟร์ๆนั่นเองนะคะนั่นคือลุคนี้นั่นเองที่ทุกคนเห็นนะก็วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้กับทุกคนดูนะคะว่า
กว่าที่เราจะมาไลฟ์ก็รวมถึงเวลาไปออกงานถ้าต้องแต่งหน้าเองเนี่ยเราก็จะแต่งหน้าแบบโทนประมาณไหนอะไรยังไงนะก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่านะคะไปดูหน้าสดของน้องแฟร์กันนะคะถ้าเกิดใครอยากที่จะเห็นเหม่งน้องแฟร์หรือว่าอยากจะเห็นหน้าสดของน้องแฟร์ก็ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับ channel แบบแฟร์ๆกันไว้ด้วยนะ แล้วก็รวมถึง Facebook อย่าลืมกด see first หรือเห็นโพสต์ก่อนกันไว้ด้วยนะอ่ะกดหรือยัง อ่ะถ้าเกิดกดแล้วไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะ <laughs> ก็อยู่กับหน้าสดเป็นประตูของน้องแฟร์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาหน้าม้าขึ้นก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกนะคะ ก็เชื่อว่าจะเป็นช็อตที่หลายๆคนอยากจะเห็นใช่ไหมล่ะคะ พร้อมไหมคะ
ไม่ให้ดู ล้อเล่นนะคะเดี๋ยวเราจะใช้โรเนี้ยม้วนหน้าม้าแล้วกันนะตอนแต่งหน้าก็จะชอบใช้โรอันนี้ม้วนหน้าม้าไว้นะคะเฮ้ย นี่ก็จะเก็บหน้าม้าของเราไว้นะคะ คนที่มีหน้าม้าจะเข้าใจนะว่ามันค่อนข้างลำบากนิดนึงเวลาแบบ <laughs> เวลาจะแต่งหน้าและที่มีหน้าม้านะคะ แบบนี้ ฮึบโอเคนี่ พร้อม
อย่างที่เห็นนะคะทุกคนก็เนี่ยแหละคือสภาพของคนที่ดูบอลดึกๆนะคะก็จะมีส่งมีสิวมีลงมีรอยอะไรบ้างก็เนี่ยแหละนะการแต่งหน้าก็จะช่วย ประโลมใจสาวๆนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดหนุ่มๆใครดูอยู่นะคะถ้าเกิดคุณแฟนของทุกคนนะคะมีการแต่งหน้านานหรือว่าแบบเอ้ย concern เรื่องการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบกังวลคือ ปล่อยเขาได้มีความสุขกับการแต่งหน้าเถอะนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรามีความสุขแล้วก็รวมถึงมันจะช่วยให้เป็น ความสุขทางสายตาของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน
มาเรามาเริ่มกันที่การลงผิวหน้าของเราดีกว่านะคะ ก็เนี่ยแหละมันมีรอยส่งรอยสิวต่างๆนานาใช่ปะคือเราก็เลยต้องใช้สิ่งที่เรียกว่ารองพื้นนั่นเองนะคะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาใช้รองพื้นที่เป็นแบบ favorite ของเราคือชอบมากๆเอาจริงๆมันมีรองพื้นหลายตัวที่ชอบนะแต่ว่าวันนี้เราจะเลือกแบบลุคสบายๆแล้วก็แบบเป็นรองพื้นที่ไม่หนักหน้ามากแล้วกันนะคะคือถ้าเกิดใครที่เป็นคุณผู้ชายแล้วฟังอาจจะไม่ get นะก็ไม่เป็นไรนะคะเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่ารองพื้นนะคะแล้ววันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นยี่ห้อนี้นั่นเองนะคะทุกคนเห็นไหม
<laughs> นี่ เป็นท่าที่เราวาดฝันไว้นานนะคะ ว่าเราแบบอยากรีวิว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ นี่ให้ดูเนื้อก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> มือใหม่
โอ้ เนี่ยมันจะเป็นเนื้อน้ำๆแบบนี้คือมันก็จะไม่หนักหน้าเลย ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะป้ายเนี่ยแหละมาป้ายหน้ากันนะครับ แปลกๆเหมือนกันนะ ตลกดี
โอเค <laughs> หน้าเป็นจูออนเลยอะ <laughs> อย่าลืมทาคอด้วยนะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นหน้าของเราที่ทารองพื้นไปแล้วนะ ก็จะมีความเนียนขึ้น ดูมีผู้เป็นคนขึ้น ดูแบบว่า
เป็นผู้เป็นคนเหรอ เหมือนผีเลย <laughs> อ่ะใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อน <laughs> ใครเข้ามาดูแบบใครสกิปมาดูถึงแค่ตอนนี้อาจจะตกใจนะว่าเฮ้ยอะไรวะ
และถัดไปนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียด รอยต่างๆบนใบหน้าด้วยสิ่งนี้นะคะ ที่ชื่อว่าคอนซีลเลอร์
นี่นะคะนี่เป็นคอนซีลเลอร์ที่เราใช้นะคะ สภาพยับเยินไปนิดนึงนะคะ ก็เราจะนำมาป้ายตามจุดต่างๆบนใบหน้านะคะ คือคอนซีลเลอร์มันก็เหมือนแบบว่าเวลาเราวาดรูปใช่ปะแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันเหมือนหน้าเราเป็นกระดาษแล้วเรากำลังแบบวาดรูปอะไรสักอย่างแล้วก็รู้สึกว่าแบบตรงรูปตรงนั้นนะมันมีจุดที่มันแบบเฮ้ยไม่สมควรจะอยู่ในรูปของเรานะคะ แล้วก็แบบแก้โดยการนี่ จิ้มไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา tap tap คอนซีลเลอร์ลงแบบว่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับบนใบหน้านะคะ กดเข้าไป
นี่นะคะ ผิวหน้าเหมือนกินน้ำประมาณแบบ18 ลิตร
ช่ำๆอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เราก็ได้ tap tap คอนซีลเลอร์ลงไปหมดแล้วนะคะ ก็นี่แหละมันก็เหมือนเป็นการกลบรอยต่างๆเนาะบนใบหน้านะคะ หลังจากที่เรา tap tap คอนซีลเลอร์ไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งกัน เพื่อเป็นการเซตให้สิ่งที่เมื่อกี้เราได้ทำลงไปบนใบหน้าเนี่ย มันอยู่ตัวนะคะ โดยการที่เราใช้แป้งนะจ๊ะ เครื่องสำอางทุกอย่างต้องขออภัยนะคะ มันจะค่อนข้างเยินนิดหน่อยนะ ขอแป้ง นั่นแหละ
โอเค หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มแบบว่าเติมสีสันให้ใบหน้าอันซีดเจียวของเราแล้วนะคะ ก็ <laughs> ถึงไหนแล้ววะ เราจะมา ลงตากันดีกว่านะคะ
เพราะว่าตาคือหน้าต่างของหัวใจ ไม่เกี่ยวเลย มาเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากัน เอ้ยแต่งตากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมสีสันให้กับตาก่อน ซึ่ง นี่คือสิ่งที่เราชอบใช้นะคือเป็น palette สีชมพู เป็นยี่ห้อฮอลิก้าฮอลิก้านะ อันนี้ชอบมากเลยมีตั้งสอง palette อย่างแรกนะ เราจะไม่ค่อยมีศิลปะในการทาอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ <laughs> ใครที่จะมาติดตาม trick ใดๆ <laughs> เสียใจด้วยจ้ะคุณไม่ได้ trick อะไรทั้งนั้น มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทาเป็นแบบสี base ก่อนนะ อันนี้คือสีที่ชอบใช้ต่างๆจะให้ดูข้างใน แดแดแดว่ามันจะมีความแบบว่าน้ำตาลชมพูต่างๆนะคะ ก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ชอบใช้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจิ้มสี อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มสีเป็นน้ำตาลแบบนี้ก่อนนะจิ้มสีน้ำตาล โอ้ยน้ำตาลนี้เป็น base นะคะก็คือ
อย่าเพิ่งตกใจนะเกลี่ยๆมาก่อนนะคะ นี่เกลี่ยไปแล้วตาเราก็จะดูโอ้ มีสีสันขึ้นมาเหมือนตาโดนต่อย อันนี้เหมือนโดนต่อย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งตกใจ ตกใจเองแหละแต่งอะไรวะเนี่ย
จะเริ่มแบบว่าทาพวกแบบโซนหางตาแหละ เพราะว่าจะทำให้ตาเนี่ยดูกลมโตขึ้น เชี่ยไปในกล้องน่ากลัวจังวะ เฮ้ยคือในกล้องมันดูแบบสีเวอร์วังมาก ของจริงมันไม่ได้เวอร์วังขนาดนี้ปะ อ้าวเสีย self แล้วเนี่ย <laughs> ทำต่อกันนะคะเนี่ยเราก็จะแบบว่าทาป้ายๆไปนะคะ ให้มันเป็น feeling เหมือนแบบ เฮ้ยแพ้กุ้ง แพ้กุ้งปะเนี่ย ตาแดงค่ะ เกาหลีนะ <laughs> ตลกอะดูไกลๆน่ากลัวมากเลยในกล้องอะแต่ของจริงมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะทุกคน อ่ะนี่
ให้ดูนะ คือตอนนี้ตาเราอะเริ่มแบบมีสีสันมีอะไรใดๆแล้วใช่ปะแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ glitter นี่เป็นคนที่ชอบแบบฟาด glitter เข้าไปบนเปลือกตามาก
ดูจากอันนี้ดูนะคะ ดูจากอันนี้นะคะ เป็นหลุมเดียวที่กำลังจะสิ้นชีพแล้วนะคะ เพราะว่าชอบใช้จริงๆแล้วเราก็ถูไปเลยนะแล้วก็ฟาดไปที่ปลายนะ ฟาดแบบนี้ ในกล้องจะไม่ค่อยเห็นแต่ของจริงคือฟาดมาก ฟาดลืม ฟาดไป ตอนนี้นะคะตานี่คือ glitter อย่างกับดาวอังคารนะคะคุณก็มาทำมุมของตาแบบนี้
ตามีความยาวขึ้น ห ยาวขึ้นใดๆนะคะ แบบนี้ ถูกต้องแบบนี้แหละ
คิ้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเขียนที่สุดนะคะ คือไม่ได้แปลว่าเรามีนะ แต่หมายถึงว่าเราเขียนคิ้วไม่เก่งนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคือเรามีผมหน้าม้ามาตลอดอันนี้เป็นสูตรโกงของคนมีผมหน้าม้าคือการที่แบบไม่ต้องจำเป็นต้องเขียนคิ้วให้สวยงามมากมายเพราะว่าคนมันจะไม่ค่อยเห็นแต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีเขียนกับเขาไว้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้วกัน
ได้อยู่ปะก็ได้อยู่นะ มงกุฎของใบหน้านะคะสำหรับคิ้วก็ปัดๆไปตามทรงที่มันมีอยู่น้อยนิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนี่นะคะอันนี้คือการย้อมคิ้วนะคะสำหรับใครที่แบบมีสีผมที่อ่อนกว่าสีคิ้วจริงๆอะ
เราก็จะมาปัดๆให้มันเป็นทรงให้มันมีสีเหมือนเป็นการย้อมคิ้วไปในตัวนั่นเองนะคะ
โอเคมา เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ แล้วชอบใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบแท่งแบบนี้ มองไม่เห็นแบบนี้ มันก็จะคมตาเราจะคมมาก
เวลาเขียนต้องใช้สมาธิแบบ ขั้นสูงนิดนึงนะนิดนึง
เวลาเขียนอายไลเนอร์เนี่ย เรามี trick อย่างหนึ่งก็คือการที่จะต้องท่องในใจว่า สวย
กรีดให้คมคมให้สุดแทงได้แทงทิ่มได้ทิ่มบาดได้บาดนี้ นะเป็นทริคนะคะ ตาเราก็จะยาว คม นี้
นี่นะคะคือตาที่เราเขียนเสร็จแล้วหนึ่งข้างก็จะมีความ กลมโต แบบนี้ มาเขียนข้างหนึ่งก่อนนะแป๊บนึง และตอนนี้ตาของเราก็คมกริบ
จะเป็นกลอนเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ทำการเขียนอายไลเนอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ก็เป็นอายไลเนอร์ที่ เป็นอายไลเนอร์ที่ปกติก็จะเขียนแบบนี้นะแล้วก็
จากตอนแรกที่ทุกคนเห็นก็คือตาจะแบบว่าเป็นอมวยนะคะก็ตอนนี้ก็ตาโตขึ้นแล้ว
สวย <laughs> อ่ะ ก็ตอนนี้นะคะตรงนี้เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการหนีบขนตาแล้วก็ปัดขนตานะคะแต่ว่า
ก่อนที่เราจะไปวุ่นวายกับตาเดี๋ยวเรารู้สึกว่าหน้าเรามันค่อนข้างที่จะเหมือนซาลาเปาเกินไปนิดนึงเหมือนแบบซาลาเปาแบบสีขาวๆล้วนๆแล้วก็มีท่อนบนเป็นแพกุ้งอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการปัดแก้มแล้วก็ปัด bronzer เบาๆก่อนนะ
ทำให้หน้าดูแบบมีชีวิตชีวารู้สึกแบบมีเลือดฝาดเหมือนกำลังแบบ ทานผลไม้ทานมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยแบบแก้มมีเลือดฝาด เป็นอะไรทำไมพูดดีๆไม่ได้เหนื่อยแทนไหม น่าจะเหนื่อยแทน อ่ะพอเราแบบรู้สึกว่าแก้มเรามีสีใช่ไหมเราก็จะทำการ bronzer หรือว่าเป็นแบบทำการ shading หน้านะคะทำให้หน้าเนี่ยดูแบบ หน้ายุงหน้าเล็กหน้าดูมีมิตินะคะ แต่ก่อนนะชอบแต่งหน้าในห้องอีกห้องนะแล้วแบบเป็นห้องที่แสงมันส้มๆอ่ะแสงส้มแล้วคือพอเราแต่งหน้าที่แสงส้มอ่ะเราจะไม่รู้ว่าที่เราแต่งไปอ่ะมันเป็นสีอะไรจริงๆแล้วพอมันแต่งส้มใช่ไหมเราก็จะดูไม่ออกว่าไอ้ที่ปัดไปอยู่อ่ะมันส้มมากๆแล้วมันมีวันนึงคือแต่งไปแล้วแบบ ออกไปเป็นตูดลิงอ่ะ ส้มแบบ ก็ตอนเราแต่งหน้าเรารู้สึกว่ามันไม่ส้มอ่ะ
ทุกคนบอกว่าเหมือนตอนนี้แหละ มึงก็คิดว่ามึงไม่ส้ม แต่จริงๆมันส้มแล้ว
สุดท้ายเดี๋ยวจะมาฉีดจมูกด้วยนะคะ ฉีดจมูกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปัดอายไลเนอร์แล้วก็จบแล้วลุคที่สวยงามในวันนี้
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เหลือเพียงแค่การปัดขนตาแล้ว แล้วเราก็จะเสร็จกับลุคนี้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปปัดขนตากันก็ เดี๋ยวไปปัดขนตากันเลยจ้า Oh my god เดี๋ยวนะคะขออนุญาตให้ดูตา
นี่และนี่นะคะ เอ้ยลืมทาลิป ยังไม่เสร็จต้องมีลิปก่อนนะ complete จริงๆต้องปากแดงนะคะ ใครที่เดินไลฟ์ก็จะรู้นะคะ ว่าถ้าปากไม่แดง จะไม่มีแรงพูดเลยนะคะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับใบหน้าของเรานะคะนี่นะคะ คือการแต่งหน้าลุคดูบอลแบบแฟร์ๆนั่นเองค่ะ
ได้อยู่ไหมทุกคนเหมือนไหมเหมือนแหละมันต้องเหมือนสิมันคือคนเดียวกันนะคะก็นี่นะคะคือการแต่งหน้าลุคที่เราเนี่ยใช้ไลฟ์บ่อยๆแล้วก็รวมถึง ไปออกรายการถ้าเกิดมันต้องมีการแต่งหน้าเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแต่งหน้าประมาณนี้นั่นเองนะคะก็ เดี๋ยวไปทำผมก่อนนะไปทำผมให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวกลับมานะคะหวังว่า เป็นไงบ้างคะ
แฉแด้ คุ้นกันขึ้นบ้างไหมล่ะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้เป็นเสื้อแมนยูหลายคนจะได้คุ้นหน้าคุ้นตาลุคนี้กันขึ้นมาบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างชอบไหมคะ กับคลิปหาทำแบบนี้นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ เอามาผ่อนคลายให้กับทุกคนแล้วกันนะก็แล้วก็รวมถึงเป็นคลิปที่สนองความต้องการของตัวเองในการแต่งหน้าด้วยแต่ว่าก็ถ้าเกิดใครที่อยากให้ไปหาทำอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้แล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญยังไม่ลืมนะคะสำหรับหาทำ EP ซานโชนะคะซานโชมาน้องแฟร์จะจุดๆต้องบอกว่าเราเลือกมาแล้วนะคะแต่ยังไม่บอกว่าเราเลือกอะไรมานะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะใน YouTube นะคะ Channel แบบแฟร์ๆนั่นเองนะฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะมีคลิปอื่นคลิปใหม่เนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับทุกคนนะคะแล้วก็รวมถึงในแฟนเพจดูบอลแบบแฟร์ใน Facebook นะคะฝากกดไลค์แล้วก็รวมถึงกด see first หรือเห็นโพสต์ก่อนกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกไลฟ์หรือว่าทุกข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตให้ในหน้าเพจกันนะคะฝากกันเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าหาทำในคลิปหน้านั้นเราจะไปหาทำอะไรกันอีกนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดูบอลแบบแฟร์แฟร์ได้ทุกที่ anywhere เข้ามาอย่าลืมแชร์กดไลค์ทักทายกันหน่อยได้ไหม แฟนพี่อย่างเราคงไม่อาจเปลี่ยนหัวใจไปดูที่ไหน คงได้แต่ดูบอลแบบแฟร์